สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง KanPlaysGames กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับผม ซึ่งวันนี้นั้นเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Randomizer นะครับผมนะ โอเค ไปเล่นกันเลย โอ้เราเกิดมาแล้วนะครับผม โอ้ my god เรามีปืนอะไรบ้าง เรามี Airport Shorty Hot Dog แล้วก็โอ้มีคนยิงมีคนยิง ใจเย็นนะ โอเค ไหนดูสิ โอ้ เราจะเอาฮอทดอกไปแทงตูดเขาก่อน เฮ้ย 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 อะ ไม่น่าเลยเรา โอ้ย คนนี้เขาแต่งตัวด้วย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีซอมบี้มาได้ไง ผมต้องหนีก่อน หนีก่อน มีซอมบี้ได้ไง ตายซะ อ้าอ้าอ้าตาย ตายดิ ตายดิ ไม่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  ผมโดนซอมบี้กัดตาย โอ้ my god โอเค ไม่เป็นไรครับ เกมนี้มันก็จะ อุ้ย อย่าเข้ามา โอเค เราคุยกันดีๆได้ ด้วยลูกตะกัว โอ้ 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 brother โอเคนะครับผมเราเกิดใหม่หลายรอบแล้ว เอ้ย ได้ sticky bomb โอ้ของ Demoman นี่ โอ้มาอยู่ได้ไง เออ แล้วอะไรจะลงมาหรือเปล่าเออ โอ้โห สุดยอดสไน ยังไม่ทันได้ใช้เลย โอเคเราได้ปืนอะไรมาเนี่ย โอ้ไอปืน ปืนอะไร โอเค ปืนระเบิด rocket jump ไม่ได้ โอ้ เหมือนผมจะยังเล่นไม่ออกเลยฮะ เฮ้ย ปะแจตีปะแจปะแจปะแจ ปะแจปะแจตีปะแจตี อยู่ไหน อยู่ไหน จะตายแล้วฟาดเลย เออ โอ้ <laughs> โดนยิงแล้วมันดูมั่วซั่วมาก แล้วมี new camera หมายความว่าไง ยิงสิ ไม่มี damage เลยครับ เออนี่อะไรเนี่ย เอ้ย เรามาเกิด ช็อตกัน เรียบร้อย เรียบร้อย เอาดาบฟันเลย สุดยอด เราน่าจะเล่นยากมากครับผม เนื่องจากผมเล่นนานมาก ยิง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 โอเค โดน โอ้40เลยเหรอ เออเออ โดนสวนตายเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เรามา <laughs> วอร์มมือก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเรามี Hell Axe แล้วก็ Hot Cocoa เผาร้อนนะ เฮ้ยขวานจากนรกมาหาเจ้าแล้ว ฟัน โป้งโป้งโป้งเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบ เออโอ้ my god โอเค เออแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรอะอะไรอะเอามีควันด้วย ใครอยู่แถวนี้ แล้วผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นอ๋อควันอะไรเต็มเลยดิ เคยทำอะไรแถวนี้เนี่ย ไปดีกว่านะครับผมจะไปยุ่งกับเขาเลย อะไรอะระเบิดควันเหรอ หรือ airdrop collect ว้าว ได้อะไรมาอะเฮ้ย ผมโดนยิงหลังอะไม่เป็นไร เรามีปืนฉีดน้ำ water gun โอ้ my god โดนยิงอีกแล้ว Lever Action รู้สึกว่าผมต้องไปฝึกยิงมาอีกเยอะนะยิงไม่โดนเลย แล้วก็มี Butter Sword อะไรครับเนี่ย โอ้ดาบยักษ์ แล้วก็Bloxy Cola กินสิ อร่อย
อร่อย
ไม่น่าได้ ไม่น่ากินเลยหรอกเราหาคนอื่นก่อนดีกว่าว่าเขาอยู่ไหนกันอยู่ข้างหลังผมไง ผมชอบ skin เขาอะแต่งตัวแบบ อุ้ย เราได้ AWP มาฮอทดอกทำไมต้องยัดหน้าด้วยลูกซองด้วย ไม่เข้าใจ เราต้องหาที่ โอ้โห Desert Eagle น่าจะซุ่มยิงไม่ได้แล้วล่ะมา มาเลย โอ้ไม่ก็ผมสู้ใครไม่ได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไร Dragon Slayer let's go man มาดีกว่า ปืนดีกว่า กดยิงค้างไปเลยมา โอ้ กระสุนหมดเร็วแท้ ยิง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 โดนกี่นัดเองเนี่ยโอ้โห ไม่กี่นัดก็ตายแล้ว เราพลาด เราพลาด เฮ้ย เฮ้ย TF2 Sniper Scope Scope ดีแต่หาที่เล็งแบบ หาที่ยืนดีๆ ไม่น่ามีเลย โอ้โห แล้วแบบนี้จบไปแล้วครับ ตาแรกเรียบร้อย เรียบร้อยเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้เลยดูด่านต่อไปดีกว่า ด่านที่น่าจะเล่นง่ายก็ River Beach มาดูกัน มาเกมโอ้โห โอ้โห เกิดมาก็เจอเลยเหรอ ดักเลย ใครเข้ามาโดนอ่ะ โอ้ย diamond pickaxe เอามาทำไม เอามาขุดหาแร่เหรอ โอ้โห ทำไมฆ่ากันเยอะจังเลย ดัก ยิงยิงยิง ทำไมเขาไม่ตาย เอาตายแล้ว วิ่งเลยครับรออะไร ใครตามมาไหม โอ้ย โอ้ย ระเบิด ฮะ ใครบินลงมา อ้าว งง วาย ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ มัวซัวมาก โอ้ย แล้วได้ปืนอะไรบานาน่ากัน โอ้โห โอ้โห มันยิงเป็นระเบิดแล้วน่ะ มันกล้วยหรืออะไรน่ะ ปืนอะไรเนี่ย ไม่โดนสักนัดเลย โดนให้หน่อยครับพี่ โดนให้หน่อย โอ้ โดนแต่ไม่ตาย หรือตายเมื่อกี้ ไม่ตาย ไม่ตาย สไนซะด้วย สไนหรืออะไรเนี่ย โอ้ เร็วจังครับนี่ โอ้ย ไอ้มีดนี้มันเร็วอยู่แล้ว อันนี้ปืนแหละ ยังไม่ทันได้ดูปืนก็ตายแล้วนะนี่ อีก2จุด อ้าว ตายคู่ ฮะ โอเค เราเกิดมาเราเจอคุณผู้หญิง แล้วก็อะไรหลังคาก็ยิงจังเลย ชั้น2ก็ยิงไม่หยุด ไม่ต้องได้เกิด AK12 จัดไป สัดกันหน่อย สัดกันหน่อย ไม่โดนเลยสักนัด เรียบร้อย เล่นไม่ได้จริง โอ้ไหนปืนก็ยิงไม่ดี เอาปลาไล่ฟันหัวเลยนะ ทุบเลย ทุบด้วยปลา กินปลาเยอะๆ เอาไป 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 เรียบร้อย <laughs> โดนปืนยัดหน้า โอ้ย เราได้เกิดตรงนี้ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็น ผมไม่มีอีกโตะ โอ้โห ปืนมินิกันมา สเปลบุ๊ก แค่ติดไหมเหรอ สุดยอดเลย ได้ปืนที่ชื่อว่ากัน โอ้โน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  ทำไมมันดูเดือด ดูเดือดขนาดนี้ ผมไม่ได้เกิดเลย โอ้ เกิดมาโดนอะไรเนี่ย ตายซะ ตายซะ โอเค เรียบร้อย คิวแรกของเราวันนี้ วาย ทำไมเราได้ปืนที่ไม่ค่อยดีเลยนี่ ก็ดีแหละ แต่ผมใช้กากเอง ผมขอโทษ เฮ้ย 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 มันคือปืนอะไร ไม่ใช่ปืน มันคืออะไรสักอย่าง แมว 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 เรียบร้อย หนึ่งศพ ศพ เดี๋ยวไปศพต่อไป ฮึบ ฮึบ เมื่อไหร่จะตายเนี่ย เศร้า เราเกิดมาเราได้เชส shotgun ลูกซองมันตายคู่เลย เนี่ย มันนอนตายข้างกันเนี่ย <laughs> ปืน โอ้ แล้วใครมันยิงหลังครับเนี่ย จะปืนนี้หน่อยเป็นไง โอ้โห วิ่งแรงอย่างไวเลยพี่ พี่เอ้ย พี่วิ่งไวจัง เรามีคิดซอส โอ้ ข้าอะไรพลัง แกไม่รอดเนี่ย ปืน heavy เหรอ ปืน heavy เหรอ shotgun ของ heavy เหรอ ไม่ใช่ shotgun ดิ อีกกัน อีกอันหนึ่ง ทำไมฟันไม่โดนเลย เออ ตายสักที ฟัน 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 สองศพ มา ฉันได้เกิดแล้ว แกไม่รอดแน่ คิดว่า sniper ของแกจะช่วยอะไรแกได้ ฟัน ฟัน ฟันอย่างเดียว ความพลิ้วไหว พลิ้วไหว พลิ้วไหว สามศพ ร้อย เรียบร้อย ไล่ฟัน ไล่ฟัน กระโดด กระโดด ไล่ฟัน เออ ไม่รอด ไม่รอดเสร็จแล้วเหรอ เอือก มาอยู่ใน map ที่ 2 ของวันนี้นะครับผม ก็คือ Bow Arena โอเค ไปยิงธนูมันๆกันดีกว่า Let's go โอเค ก็เข้ามาแล้ว โอ้ my god อะ เกมจบไวจังเลย งั้นรอตาหน้าแล้วกันนะ Let's go Let's go โอเคนะครับผม เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้เล่น โอเค ได้เวลาเอาจริง เฮ้อ ได้เวลาเอาจริงแล้ว แน่จริงก็เข้ามา เล็งยิง โดนไหมไม่รู้ เท่าที่รู้ไม่โดน โดน เล็งยิง เล็งยิง ไม่มีความโดน ความแม่นไม่มี เออ เรียบร้อย เข้ามาเซ่ เข้ามา โห ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลย เรียบร้อย เห็นเล็ง เล็ง อันดับ 1 เหรอ อันดับ 1 เหรอ 5 คิวเหรอ เอาเรียบร้อย เรียบร้อย มาสี่คนละสี่คนละสี่คนสี่คนสี่คนได้มาสี่คน อ๋อเขาไปหวันละ เออ คนเดิมเลยเหรอ ไม่ยอมไม่ยอม อันดับสอง เราเล่นให้ดีกว่านี้ snipe ไม่ใช่ snipe ธนู เดี๋ยวเอ้า เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน ลงมาข้างล่างดีกว่า อุ้ยสองทางเลย อ๋อ ไม่นะ อันดับหนึ่งเขายังนำอยู่10แต้มเราได้แค่7เอง อย่าเข้ามาไม่ชอบเล่นอะไรจะใกล้ธนูเขายิงกันอย่าใกล้ไม่งั้นเอาธนูโอ้โอ้ เอ้าคิดว่าตายไปแล้ว โอ้โหนี่เขาจะเล่นระยะใกล้กับผม ไม่ยอมโอ้ อันดับหนึ่ง ไม่ก็ อย่างนี้ผมต้องไล่ฆ่าละ หรือว่าจะโดนเขาฆ่าดิ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร top 3 ยังดี โอ้ย <laughs> แคมป์จังเลยนี่ เกิดปุ๊บตายเกิดปุ๊บตาย เอ้า เอ้าโดนกล่องซะงั้นเออตุย เออยิงหลังเลย เออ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  อยู่ไหนอยู่ไหน เล็งรอเล็งรอ เฮ้ย อ่ะโดน เออ ฮิมเซน1 2 3 4เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย เออ ยิงไปยิงไป เออใครยิงผม เออ อันดับหนึ่งอีกแล้ว โหห่างกัน11แต้มอะไรจะขนาดนั้น ทำไมผมวิ่งไม่ได้เดินโคตรช้าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หัวอันดับหนึ่ง โอ้โห เขายิงโดนได้ไง โคตรสุด แบบนี้ป่ะเนี่ย เช็คหายิง เขาอยู่ไหนกันหมดอะ ไม่นะ อันดับสองผมโดนแซงแล้ว เดี๋ยวนะผมหาเขาไม่เจอ โอ้ไม่เอาไม่เอา มุมมองนี้ โดนบ้างสิ ด้านข้างก็มีด้านบนก็มีทุกด้านเลย นะเก็บด้านบนนิดหนึ่ง ด้านล่างอยู่ไหนโอ้ โอ้ผมโดนคนนี้ฆ่าอีกแล้ว โดนบ่อยมาก หายเฉย อยู่ไหนนะ เขาหายไปไหนหมด โอ้ อีกแล้ว ไม่นะเขานำไปไกลเลย เราตามเขาทันได้ยังไง จังหวะนี้ขอช็อตเทพ โดยคุมกำเนิด อุ้ยใครกำลังขึ้น ไม่โดน โอ้เขาเล่นผม คิดผิดแล้วนม คิดถูกแล้วแหละ คนเดิมเลย อันดับหนึ่งอยู่นี่อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งโดนผมเก็บเรียบร้อย คนนี้ชอบฆ่าผม ไม่นะ โอ้ my god ผมเป็นติดท็อป3ด้วย โอ้เอาเป็นว่าตาแรกเป็นการวอร์มไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เราอยู่กันในตาที่2แล้วนะมาดูกันอันนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรามาหากันดีกว่าเขาอยู่ไหนกันเห็นแล้วคนแรก ใกล้ๆ เก็บไปก่อนหนึ่งคนเฮ้ย คนนั้นคุณ3คิว เรียบร้อย เรียบร้อย อ้าวยิงโดนอะไรอ๋อยิงโดน เฮ้ย อ๋อ ไม่น่าหันเลยเรา หันไปโดนยิงเลย ฮึบ ไกลไปก็ไม่ดียิงไม่โดน อ๋อ อันดับหนึ่งเก่งเกิน โดนอีกแล้ว ผมโดนบ่อยมากเลย อ๋อแล้วอะไรตรงนี้ โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเต็มไปหมดเลยนี่ เรียบร้อย หลังคา ไม่โดนอะหลังคามันสูงเกิน เรียบร้อย หาก่อนหาก่อน ข้างบนมีข้างบนมีโอ้ไม่รอด ตัวอยู่ที่สูงนี่ไหมเนี่ย ที่สูง เก็บไป ยิงเยอะ เรียบร้อย เฮ้ย มันมีโอ้ หันไปแป๊บเดียว ห้ามประมาทครับเกมนี้ หันไปทางไหน มันมีอยู่เขาอยู่รอบตัวเรา กดไม่ติดซะงั้น ขึ้นไปละ ทำไมยังไม่โดนเนี่ย อะไรมาเนี่ย เอ้า อยู่ดีมี โอตังขึ้นมา โอ้ไม่กดโดนกล่องของขวัญ ไม่น่ารอดแล้วตานี้ ตานี้โดนหนัก เรียบร้อย เล่นแบบ เรียบร้อย เอ้า โอเค มองรอบๆไว้ โอ้ my god โหอันดับที่1ก็20 คิวแล้ว เขาจะเก่งกันไปแล้ว เฮ้ย มีคนลงมาข้างล่าง อุ้ยอันดับหนึ่ง เฮ้ย ผมจะโค่นไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เก่งไปแล้ว โอ้ ผมโดนคนเก็บอีกแล้ว ธนู เล็งที่หนึ่งอยู่ ไปเล็งคนอื่นดีกว่า มาดูกันว่ามี ธนูมาไม่ดีละ ไม่ดีละ เขาอยู่ไหนกันนะ หาไม่เจอ ลงข้างล่างดีกว่า มา เขาหายไปไหน เอ้า อยู่นู่น โดนเขาสวนเฉยเลย เฮ้ย ไม่ถึงตรงนั้นได้ยังไง เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห โอ้ย เกือบโดน โอ้ โดนจริง เรียบร้อย ผู้ชนะเป็นคนนี้อีกแล้วนะครับผม เก่งจริงๆ เราสู้เขาไม่ได้เลย เราฆ่าได้แค่12เอง โอเค เรามาอยู่กันในเกม Rivals กันนะครับผมนะ ไปกันเลยกันต่อ โอเค ไหนดูซิ มาเล่นอะไรดี เราเล่น1-1หรือ2-2ดีนะ 1-1ดีกว่า ใครสนใจมา1-1กับผมไหม รอเขาเข้ามานะครับผม เฮ้ย มีใครต้องการโซโล่ไหม เอ้ยมาหน่อย โอเคนะครับผมเกมได้เริ่มแล้ว5 4 3 2 1มาเราเจอกับคุณ อะไรสักอย่างไปแข่งกันใน arena แล้วกันนะ มาดูกันว่าเราจะเล่นรอดหรือเปล่า มา ไปเลยกันเลย โอ้โหเขาอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยเห็นละ เห็นละเห็นละ ว้าย ไม่โดนเลยพี่ไม่โดนเลยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่โดนสตันเลย เฮ้ยเขาไปไหน เฮ้ยเฮ้ยสไลด์มา อือหืออือหืออือหือนี่จังหวะนี้แหละ เออ โอ้เราพลาดนิดเดียวเองไม่งั้นก็ได้แล้วโอเครอบสอง มารอบนี้แหละ อ๋อมันมีปืนหลายปืนให้เลือกนี่หว่า เราปาระเบิดก่อน ปาระเบิดไป เฮ้ยกลับมาหาตัวเองทำไมครับพี่ เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว สไลด์ เห็นละเห็นละยิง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  เขาน่าจะเกือบตาย เฮ้ยปาอะไรมา กระสุนหมดอีกแล้ว เรียบร้อยรอบนี้ผมชนะ ว้าว เอ้ยมันมีหมัดด้วยนะ ลองสักหน่อยคงไม่เสียหาย ไปเลยเลย อ้าวอันนี้มันย่อนี่หว่า เขาบอกว่าหมัดโกงมาก หรือปืนจะโกงกว่าเฮ้ยเฮ้ยหมัดโกงกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว จะหนีไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยเราใช้หมัดต่อยเขาตายหมัดโคตรโกง ไปเราไม่ใช้หมัดดีกว่าเรามีระเบิด เราหาจังหวะปาไปโอเค ไม่น่าเลยหรอก เฮ้ยเขาขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้น เห็นอยู่เห็นอยู่ เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนหาเขาก่อน เขาเหมือนจะไม่อยู่แถวนี้หรือเปล่า สไลด์อีกทีโอ้เห็นละ มา โอ้ยมีเพื่อนจาก Discord ไลน์มา ไม่เป็นไรตอนนี้ผมเล่นก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปนั่นแหละเราค่อยไปคุยกับเขา ปาระเบิดไปโดนไหมเขาอยู่ไหนกันเนี่ยเขาอยู่ไหน โอ้หาเขา โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยกระสุนหมด ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม แน่จริงก็ออกมา เฮ้ยเฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้ว เราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อน เฮ้ยโอ้ ไม่รอดครับผม ตานี้ มา เดี๋ยวใช้หมัดอย่างเดียวเลย รู้สึกว่าหมัดจะเล่นได้ง่ายกว่า โอ้เห็นละ ก็ต่อยกันอย่างนี้แหละมาบัวขาวเปล่าบัวขาวเปล่า มา Ten Fight Ten เอา <laughs> เขาใครเขาใช้ลูกกระสุนกัน เขาใช้หมัดพลังกาย ต่อย ทำไมยังไม่ตาย เฮ้ย ตายยากจังเลย โอ้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปล้อเล่นกับปืน โห เลือดแค่150นี่นะทำไมผมยังต่อยเขาไม่ตาย เขาอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง โหนัดเดียว โอ้ มา ตอนนี้ดูเดือดมาก โอ้ยิงไม่โดนเลย เรียบร้อยรอบนี้ผมชนะเรียบร้อยแต้มเท่ากันแล้ว สูสีมาก มา สิเขาอยู่ที่ไหน โอ้เห็นละ ปาระเบิด อุ้ยโดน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด ลืมเปลี่ยนเป็นปืนซะงั้น เขาหนีเขาหนีเขาหนีไปไหน อยู่ไหน อยู่ไหนก่อน จะหนีไปไหนจ๊ะ ลงมาเปล่า ก็เพลงสูงนะ เฮ้ยเขาไม่มาแสดงว่าเขาเลือดน้อย เฮ้ย เรียบร้อยผมชนะครับผม yes วู้ จบยังตอนนี้ ยังไม่จบแล้ว หรือจบแล้ว ยังไม่จบ มีกีตาร์เนี่ย เฮ้ยเราอยู่ข้างบน เขาอยู่ฝั่งนู้นเลย โอ้งไม่โดน จังหวะนี้ เขาอยู่ไหนอะ หาเขาไม่เจอเลย เขาวิ่งไปไหนแล้วอ๋อเห็นแล้ว ฉันเห็นนายแล้วเพื่อน โอ้เขายังไม่รู้ อื้อหือ อื้อหือโดนหนักอยู่ โดนนัดเดียวเอง อู้อุ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นเลือกเขาเลือกแค่37เอง sudden death แล้ว โอ้ใครชนะตอนนี้คือชนะเลยใช่ไหม ใช้หมัดเลยแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ ไม่น่าไหวอะเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ไหนนะซัดระเบิดไปลูกหนึ่ง เขาเหลือเลือดน้อยแล้ว ต่อย ต่อยเลย โอ้พลาดเองครับผมนิดเดียวเอง เกือบชนะแล้ว ตอนนี้เขาเป็นผู้ชนะ โอ้ my god อ๋อแต่ก็สนุกมากแล้วครับผม โอเค ไหนๆก็มาอย่างนี้แล้ว งั้นผมขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผม เจอกันใหม่ คลิปหน้า